เผยข้อมูล OPPO Find X3 SERIES จะเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป SNAPDRAGON 888 เผยข้อมูล OPPO Find X3 SERIES จะเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป SNAPDRAGON 888 เรียกว่าช่วงนี้ทาง OPPO อาจกำลังเตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล Reno 5 Series แต่ก็ยังคงพัฒนาสมาร์ทโฟนเรือธงที่จะมาในไตรมาสแรกของปี 2021 อย่าง Find X3 Series ที่จะใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่ ซึ่งแม้ว่าตามที่จดหมายข่าวที่ทาง OPPO ส่งให้กับสื่อจะไม่ได้ระบุอย่างชัดเจน แต่ค่อนข้างแน่ใจได้เลยครับว่ารุ่นนี้อ้างถึงก็คือรุ่น Find X3 และ Find X3 Pro ที่จะใช้ชิปเซ็ตเรือธงรุ่นล่าสุด อย่าง SNAPDRAGON 888 โดยในปีที่ผ่านมาครับทาง OPPO ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลาง และระดับเริ่มต้นออกมาหลายรุ่นครับ ซึ่งต้องขอชมทาง OPPO ที่เลือกจัดสเปคของแต่ละรุ่นให้ออกมาโดยไม่ลดทอนคุณค่าความเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงของ X2 และ X2 Pro จึงทำให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือ คือรุ่นเรือธงตัวท็อปของทาง OPPO ในปีนั้นๆจริงๆครับ